และจากนโยบายการจัดระเบียบคนขอทานนะคะที่นำขอทานเข้าสู่กระบวนการคุ้มครอง กระบวนการบำบัดฟื้นฟู แล้วก็พัฒนาเพื่อให้มีทักษะในการประกอบอาชีพ แล้วก็ไม่กลับไปเป็นขอทานอีก เราจะไปติดตามกระบวนการนี้นะคะในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายและหญิงธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีกันค่ะ
จำนวนคนขอทานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ซึ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยเอ็ด คน และหญิง ยี่สิบห้า คน ภายในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายและหญิงธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี คือส่วนหนึ่งจากจำนวนคนขอทานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นำเข้าสู่กระบวนการฝึกอาชีพ ภายหลังการจัดระเบียบคนขอทาน ภายใต้นโยบายเร่งด่วน สาม พี ได้แก่ Policy Protection และ Prevention เพื่อแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน เกษตรกรรมคือทักษะอาชีพหลักที่ฝึกให้กับคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานกลุ่มนี้ ได้เรียนรู้ทั้งการปลูกพืชผักสวนครัว เพาะเห็ด เลี้ยงปลา หมูหลุม กบ เป็ด และไก่ เพื่อนำมาประกอบอาหาร รวมถึงงานหัตถกรรม อาทิการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้และทอเสื่อกก เมื่อมีผลผลิตเกินบริโภคก็จะแบ่งจำหน่ายเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ใช้บริการที่เข้าร่วมกิจกรรม
ก็ดีเหมือนกันเราได้ความรู้ของเราอะ ของรู้ของเราว่าปลูกผักยังไงอะไรยังไงก็แต่อาหารไก่เลี้ยงไก่ยังไงเลี้ยงหมูยังไง เราก็ได้ดีเหมือนกันได้ชีวิตของเราก็บอกเขาต่อไป อันนี้ก็แบบไอ้แบบกุ้งก็ไม่มีมีกบมีอะไรก็เลี้ยงกันดี
นอกจากนี้ พม.จะประสานเครือข่ายจากภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมขับเคลื่อนให้สามารถเป็นต้นแบบแก่หน่วยงานอื่นๆ รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน ในด้านการฟื้นฟูพัฒนาคนไร้ที่พึ่งและขอทาน โดยประยุกต์มาจากรูปแบบของโครงการพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ผมว่าต้องพอสมควรหกเดือนนะหกเดือนจากนี้ไปนะครับเริ่มต้นที่นี่ก่อนเป็นโมเดลที่นี่ แล้วก็ให้ ขยายไปศูนย์เรามีสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศนะครับ
สำหรับกระบวนการคุ้มครอง บำบัด ฟื้นฟู และพัฒนา ในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนี้ ทางพม.จัดให้มีการฟื้นฟูสภาพจิตใจ สังคม สุขภาพ และอาชีพของคนขอทาน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการเกษตรนิเวศ ในการปรับเปลี่ยนทัศนคติ ลดวิถีการกระทำขอทานซ้ำ และลดความรุนแรงของปัญหาสุขภาพของคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน เช่นโรคซึมเศร้า อาการหวาดระแวง อาการสมาธิสั้น เป็นต้น
เพราะที่ผ่านมาเขา จากประสบการณ์เขาไม่มั่นใจ เมื่อเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านทำไม่ได้เลยนะครับเราจึงต้องตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อให้เขา ฝึกจนเกิดความมั่นใจ และก็เป็นวิธีที่เขาทำจนซ้ำๆจน จนว่าเขาอยู่ได้นะครับในส่วนของกรม
นอกจากนี้ยังจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาคนไร้ที่พึ่งคนขอทานเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆด้วย
นะครับเพื่อจะให้สามารถขยายผลไปสู่ของการปฏิบัติได้ ในโอกาสนี้ผมขอ
โดยในวันนี้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วได้รับมอบเงินประเดิมกองทุนจำนวนหนึ่งล้านบาทจากภาคเอกชนรับมอบเครื่องเติมออกซิเจนในน้ำจากภาคเอกชนและรับมอบพันธุ์ปลาจากประมงจังหวัดปทุมธานีจำนวน หนึ่งแสนตัวทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในโครงการพสร่วมใจฟื้นฟูพัฒนาคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นอีกหนึ่งความหวังของคนเหล่านี้ที่จะกลับมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยวิชาชีพที่ได้รับการฝึกโดยไม่ต้องนั่งร้องขอจากใครอีกต่อไป